สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากดลีกครับเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ลีกครับก็รีแต้มแล้วครับแต้มเดิมที่เฮาจบไปก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กว่าๆเนาะบ่ฮอด สองพัน ครับขาดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบ่เป็นหยังครับผมเฮาก็เริ่มเก็บแต้มใหม่ในซีซั่นนี้เลยเนาะเดือนเมษามีมื้อหยุดหลายนะครับคิดว่าเฮาน่าจะมีเวลาว่างกดหลายขึ้นครับรีแต้มไหมครับมื้อนี้แต้มเฮาก็เริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย เนาะบ่มีผู้ใดขาดบ่มีผู้ใดเกินได้ซ้ำกันเบิดครับสี่เกมแรกของมื้อก็ขอให้มันมานะครับถ้าจะกดเจอ top เซิร์ฟก็ให้กดเจอหลังสี่เกมแรกเนาะถึงจะกดเจอก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าแต้ม หนึ่งพันสองร้อย เนาะครับถ้าเฮาแพ้เกมเดียวเกมต่อไปเฮาก็เจอบอทแล้วครับมื้อนึงเฮาก็การันตีแน่นอนครับผมยี่สิบสี่แต้มเนาะ มาครับผม turn แรกของมื้อแล้วก็เกมแรกของมื้อแล้วก็เกมแรกของการรีแต้มใหม่เนาะเบิ่งแล้วเกมนี้ damage เฮาน่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับผมก็จะเล็งตัวหลังเนาะเฮ็ดให้เพิ่นเล่นยากครับถ้ามีโอกาสเฮาค่อยจังจะบินไปขุดเพิ่นครับ damage เสียเปรียบเฮาก็ต้องใส่เหลี่ยมใส่คมครับด้านนี้ก็สามารถขุดได้เนาะแต่ turn นี้ผมจะยิงวัดระยะตัวบนไว้ก่อนครับเทื่อได้แซ่เพิ่นเนาะตัวหลังเฮาวัดระยะง่ายอยู่ครับเพราะว่าอยู่ในระดับเดียวกัน ตัวบนใส่ turn เปลืองตัวไกลเพิ่นยังบ่ได้ใส่ turn เปลืองเลยเนาะ turn นี้ผมคิดว่าผมจะยิงให้เพิ่นเสียมุมครับแล้ว turn ต่อไปเฮาค่อยจังแซ่ตัวบนเนาะแต่บางเทื่อหมู่เฮาอาจจะแซ่ตัวบนเลยก็ได้ครับถ้าหมู่เฮาแซ่ตัวบนแล้ว turn ต่อไปผมก็จะแซ่ตัวไกลครับ หืมนิดเดียวอีหลีครับขาเพิ่นยังเกาะไว้อยู่ขยับนิดเดียวก็หัวซักละจักเหลือไว้ยังแค่นั้นนึงก็ได้ หมู่เฮาน่าจะแซ่ตัวบนนะครับเบิ่งจากแรงยิงล่ะเอ้าน้ำแข็งบ่ทันได้ตกมาฮอดอยู่ครับแข็งไว้ท่าละ เอ้าตอดไปเรื่อยตอดไปหน้าเริ่มมอเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับถ้า turn ต่อไปผมยิงกดดันเพิ่นให้เพิ่นบ่มีมุมเล่นแล้วเพิ่นตอดไปอีกเฮาก็มีโอกาสบินไปขุดเพิ่นได้อยู่เด้ครับถ้าเพิ่นใส่ turn เปลืองเนาะ แต่ turn นี้เฮาบ่น่าจะได้ยิงกดดันเพิ่นอีกครับต้องแซ่ครับผมหมู่เฮาเจ็บแฮงต้องปั๊มเลือดหมู่เฮาขึ้นมาสู้ใหม่ก่อนครับ damage เฮาแฮงเสียเปรียบเนาะถ้าหมู่เฮามาตายเฮาแฮงเสียเปรียบหลายกว่าเก่าครับอย่างน้อยก็ยังมีหมู่เฮาไว้ท่าแชร์ damage อยู่เนาะ เอ้าเราแซ่บ่ถือครับผมยิงแฮงโพดยิงเก้าสิบห้าแล้วก็แล้วเนาะ เทิร์นเมื่อกี้บ่แม่นแต่แซ่พลาดครับเลี้ยงเทิร์นผิดพร้อมถ้าเทิร์นนี้เฮายังมีน้ำแข็งอยู่เฮาก็น่าจะแซ่ตัวบนไว้ได้อีกรอบนึงครับบ่เป็นหยังครับเฮาก็ยิงกดดันตัวไกลไปครับผมเทื่อเพิ่นตอดไปมอๆเฮาก็จะได้บินไปมิมๆเพิ่นครับแต่การที่เฮาจะบินไปมิมๆเพิ่นได้มันก็มีเงื่อนไขครับคือเพิ่นต้องใช้เทิร์นเปลืองเนาะ เอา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 เพิ่นตอดไปมอมออีหลีครับเข้าแผนเฮาเด้นี่ต่อไปก็ต้องมาลุ้นให้เพิ่นใส่เทิร์นเปลืองครับผมก็มีหน้าที่แค่เลี่ยงเทิร์นนะครับโดยที่เฮาบ่ใส่เทิร์นเปลืองจนเกินไปเวลาเฮาบินไปเฮาค่อยจังได้เล่นเทิร์นเบิ่นครับ เมื่อกี้หมู่เฮาถึกแซ่เนาะเทิร์นนี้จังได๋เฮาก็ต้องซอยครับเพราะว่าหมู่เฮาได้ ultimate แล้วแล้วก็ตั้งป้อมพร้อมถ้าเทิร์นต่อไปแม่นเทิร์นของหมู่เฮาหมู่เฮาก็น่าจะยัด ultimate ใส่ตัวบนนะครับถ้าได้กูรูตีนักจักเม็ดสองเม็ดตัวบนก็น่าจะไปเฝ้าพระอินทร์ก่อนหมู่ครับ บ่แม่นเทิร์นหมู่เฮาครับอ่านเทิร์นผาดครับผมแต่จังได๋หมู่เฮาก็น่าจะได้เล่นก่อนตัวบนนะครับเพราะว่าตัวบนเพิ่นตั้งป้อมครับการตั้งป้อมก็เป็นการใส่เทิร์นเปลืองอยู่เนาะอู้ได้เสือดาวตีเร็วพร้อมเทิร์นต่อไปเพิ่นก็น่าจะแซ่หมู่เฮาเนาะเพื่อบ่ให้หมู่เฮายัด ultimate ใส่หมู่เพิ่นครับลูกแก้วเปลี่ยนเกมไปดีครับลูกแก้วนี่ เพิ่นจะแซ่บ่อู้เพิ่นยัด damage เลยนะครับเบิ่งแล้วก็กะทิม damage ไว้ให้หมู่เพิ่นเอาหมู่เฮาล้มเนาะแต่อย่าลืมนะครับเพิ่นใส่เทิร์นเปลืองไปแล้วครับผมกำลังจอบอยู่เนาะแล้วเพิ่นก็บ่ได้ใส่ skill ไก่หามคูดพร้อมเทิร์นนี้เฮาต้องลุ้นให้หมู่เฮาติดกูรูตีนักจักสองเม็ดครับผม หนึ่งมาบ่จักเม็ดเบิ่งแล้วน่าจะมิดซีรีอู้ทางนี้ก็ติดดูดซับพร้อมยังดีนะครับที่หมู่เฮายิงสามเม็ดเนาะถ้ายิงสองเม็ดนี่ damage ขาดไปหลายเลยครับหมู่เฮาก็น่าจะไปฟอพระอินทร์คนแรกแล้วครับแต่ก็ขอบคุณกับผมที่ทีม damage ไว้เนาะถือว่าเฮ็ดให้เพิ่นเจ็บได้อยู่ครับผมเครื่องหลอดเลยต่อไปก็อยู่ที่ผมแล้วครับว่าผมจะเฮ็ดได้บ่การที่เฮาจะชนะเกมนี้ได้ก็ต้องบินไปขุดให้ตัวไก่เพิ่นตายก่อนเนาะ ผมคิดว่าผมจะบินไปตกต่อหน้าเพิ่นเลยเนาะเฮาน่าจะได้เล่นเทิร์นเบิ่นเลยครับเพราะว่าตัวบนเพิ่นก็ใส่เทิร์นเปลืองมิมมิมว่าซั่นเพิ่นว่าบ่แม่นพี่น้องเฮาบ่นะถ้าเฮาเอาตัวไกลไปฟอพระอินทร์ได้เกมนี้ผมว่าเฮามีลุ้นแล้วครับเพราะว่าตัวบนเพิ่นก็ใส่กอไปแล้วเนาะครับชิ้นนึงกอผมยังเหลือทั้งสองชิ้นเลยครับคิดว่าเฮาได้เปรียบอยู่ครับผมแต่ก็ว่าบ่ได้ครับสิ่งที่เฮาคำนวณบ่ได้ก็คือกูรูตีนักเนาะ มาครับผมต้องเอาเพิ่นลงให้ได้ครับค้านหาตำแหน่งดีๆปรับหามุมที่มั่นใจ มั่นใจแล้วก็เว้าพร้อมกันครับผมมิมมิม มิมมิม มิมมิม มิมมิมเรียบร้อยครับผมเกือบบ่ลงครับถ้าหมู่เฮาบ่ใส่เปลี่ยนลมเมื่อกี้นี่บ่รู้ว่าจะลงบ่เนาะต่อไปเฮาก็ไปสู้กับตัวบนต่อครับผม ตำแหน่งที่เฮาอยู่เสียเปรียบครับมุมสูงเฮาก็เล่นบ่ได้เนาะมุมบ่พอเทิร์นนี้ผมคิดว่าเฮาจะใส่เกราะแล้วก็บินไปหาเพิ่นเลยครับผมก็จะบินไปอยู่ตำแหน่งเพิ่นเลยเนาะครับเทื่อเพิ่นออกจากตั้งป้อมครับผมถ้าเพิ่นแซ่เฮาหมู่เฮาก็น่าจะมีร่างแล้วนะครับเพราะว่าหมู่เฮาก็เก็บวิญญาณโดดแล้วเนาะตอนนี้เฮาได้เปรียบอยู่ครับ นั่นเด้เพิ่นใส่เกราะชิ้นสุดท้ายแล้วครับต่อไปเฮาก็อ่าน turn ดีๆครับผมคำนวณ damage ดีๆเกมนี้ก็น่าจะเป็นของเฮาแล้วครับ turn ต่อไปผมคืออยากให้เพิ่นแซ่เฮาได้ครับเพราะว่าถ้าเพิ่นแซ่เฮาแล้ว turn เกราะเพิ่นก็จะเบิดพอดีเนาะผมก็จะเหลือเกราะอยู่ชิ้นสุดท้ายครับผม โอ้โหเพิ่นคือลงทุนเนี่ยครับออกจากการตั้งป้อมเพื่อมาฮิวเลือดเลยครับ turn นี้เฮาก็จะแซ่ให้เกราะเพิ่นเบิดครับ turn ต่อไปเฮาก็จะขุดให้เพิ่นเล่นยากครับผม เรียบร้อยครับผมเกราะเพิ่นเบิดละเอ้าหมู่เพิ่นก็มาล้าง turn นี้พอดีถือว่าเสียเปล่าเลยนะครับจังได๋ turn นี้เฮาก็จะขุดเพิ่นเนาะ เอ้า หมู่เฮาก็มาใส่ล็อกเป้าครับผมบ่อยากให้ใส่เลยเนาะเพราะว่าเวลาขุดมันจะขุดบ่ลึกครับ แหน่เพิ่นมาติดหนีหลุมพร้อมครับบาดนี้งานงอกแล้วครับบาดนี้หลุมลึกบ่พอเนาะเพิ่นก็สามารถสวนกลับเฮาได้ครับอืมบ่ได้ใส่เกราะพร้อมที่ผมบ่ใส่เกราะ turn เมื่อกี้ก็เพราะว่าถ้าเฮาขุดเพิ่นลงไปลึกแม่นบ่ครับถ้าเพิ่นบินแล้วเพิ่มเลือดขึ้นมานี่เพิ่นจะบ่ได้เล่น turn เบิ่นครับเพิ่นบ่มีหยังจะเสียแล้วครับยัดเต็มมาละถ้าติด critical จักเม็ดนึงนี่ผมไปเลยเด้นี่ เป๊ะ เป๊ะอืมยังดีนะครับเพิ่นบ่ติด critical เลยเกือบแม่นเกมพลิกครับผมนี่นะครับผลของการประมาทเกือบเอาชีวิตบ่รอดครับผมก็บ่ได้อ่านเกมว่าเพิ่นจะติดหนีหลุมหรือว่าหมู่เฮาจะใส่ล็อกเป้านะครับก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเกมนี้เฮาก็เก็บแต้มมาได้ครับผมก็เกือบเอาตัวบ่รอดคือกันล่ะครับ turn ที่เฮาบ่ได้ใส่เกราะเนาะครับถ้าเพิ่นได้กูรูตีนักหรือ critical จักเม็ดเฮาก็แพ้แล้วครับไปเกมต่อไปกันเลยครับ ชื่อหมู่เฮาคือเป็นตาแซ่บแท้มาม่าครับหูเว้าฮอดชื่อแล้วกินมาเลยวะแฮ่งอัดคลิปตอนดึกเนาะได้มาม่าครับจักถ้วยไว้ถ้าซดนี่ก็มีแฮงเติบอยู่เด้ครับจบเกมนี้แล้วก็ต้องลุกไปต้มแล้วล่ะครับ <laughs> เบิ่งแล้วเกมนี้ก็น่าจะสูสีกันนะครับ damage บ่น่าจะเกินกันหลายเนาะน่าจะได้มันอยู่ครับผมเกมนี้แต่การขุดเฮาก็จะบ่ถิ่มเนาะก็พยายามอ่าน turn ไว้ครับเพื่อที่จะขุดเพิ่นคือกันเนาะ ตัวหน้าเพิ่นแซ่ผมครับตัวหลังเพิ่นบ่ได้ใส่ turn เปลืองเนาะ turn นี้ผมก็จะแซ่ตัวหลังไว้ครับเฮาก็สร้างโจทย์ให้ตัวหน้าเนาะว่าเพิ่นจะซอยหมู่หรือว่าเพิ่นจะยัดเฮาต่อเนาะถ้าเพิ่นซอยหมู่เพิ่นอย่างน้อยเฮาก็ลบ turn ตัวหลังได้อยู่ครับผม turn นึงเพราะว่า turn ต่อไปก็เป็น turn ของหมู่เฮาเนาะ อือหือ เธอนี่หมู่เฮายิงดีมากเลยครับ เพิ่นบ่มีโอกาสสวนกลับได้เลย นอกจากเพิ่นจะใช้ skill เพื่อเปิดทางเนาะ เฮาก็จะกดดันตัวใกล้เฮาคือกันครับ ให้เพิ่นเสียมุมเล่นคือกันเนาะ ด้านนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามเพิ่นบ่เล่นสัตว์เลี้ยงไก่นะครับ เฮาก็สามารถกดดันเพิ่นได้ครับผม ถึงจะขุดตายใน turn เดียวบ่ได้ ถ้าเพิ่นบินพลาดเฮาก็ยังมีโอกาสขุดเพิ่นตายได้เนาะ เอาได้โชคระเบิดครับ เสียดายนะครับบ่ได้ยัดเต็ม แต่ก็บ่รู้นะครับว่ามันจะติดเนาะ แต่ผมว่าก็เจ็บเติบอยู่นะ ได้เลือดเพิ่นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ เอาเพิ่นบินพลาดครับผมหมู่เฮามีโอกาสขุดเพิ่นตายได้นี่ เพิ่นอยู่มออยู่เนาะ แต่หมู่เพิ่นซอยอยู่ครับผม โอ้ แต่ถ้ายิงแบบนี้หมู่เฮาก็มีโอกาสสอยเพิ่นตกได้คือเก่าเนาะ ต้องแซ่เท่านั้นครับ แต่มุมเมื่อกี้เพิ่นบ่มีมุมแซ่ครับ ถ้าแซ่ก็คือถูกเจ้าของ ต้องเอาเพิ่นลงให้ได้ครับ มีมุมอยู่ ขุดจังใดก็ได้ครับ คูณสามบ่ เอ้า หมู่เฮาบ่ขุดเพิ่นครับ พลาดโอกาสเลย เสียดายแทนนะครับบ่เป็นหยังครับ เขาจังหาโอกาสใหม่เนาะ แต่เธอต่อไปผมว่าผมเจ็บเติบแน่นอนครับ เรียบร้อยครับผม บวกสองคูณสาม ถ้ายิงแบบนี้ระยะส่ำนี้นะครับ damage อู้ critical ชุดที่สองแหม ทุกเม็ดเลย เจ็บเติบครับ เครื่องหลอดเลย เมื่อกี้ก็มีแผนโง่ๆแล่นเข้ามาในหัวนะครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะขุดเจ้าของลงไป แล้วก็ให้หมู่เฮาซอยตัวบนลงมาให้เนาะ แต่ลืมไปว่าฝั่งนั้นเพิ่นก็มีอีกคนนึงคือกันครับ ข้าสัน turn นี้เฮาจะปั๊มเลือดครับ turn ต่อไปเฮาก็เขาจังบินหนีเนาะ จังไดเฮาก็ได้เล่นก่อนฝั่งนั้นแน่นอนครับ เพราะว่าทั้งสองคนเพิ่นก็ใส่ turn เปลือง เอาเฮาน่าจะอ่าน turn ผิดได้นี่ turn เมื่อกี้เพิ่นใส่ปองเลือดแล้วก็บวกสองบวกสองเนาะ ผมใส่แต่ปองเลือด คิดว่าใส่แต่ปองเลือดก็น่าจะได้เล่นเนาะ แต่บ่พอครับผม ถ้ายิงธรรมดาก็น่าจะพออยู่เนาะ ยังดีอยู่นะครับที่เพิ่นแซ่บ่ถึกเนาะ ถ้าเพิ่นแซ่ถึกเมื่อกี้นี่เฮาก็น่าจะถืกขุดลงไปอีกครับ ไปครับบิน บินไปอยู่หลัง sniper นี่ล่ะ บินไปอยู่เสาสูงๆนี่ล่ะเนาะ turn ต่อไปก็เป็น turn ของพิกคุนะครับบ่รู้ว่าอ่านชื่อถึกบ่ เพิ่นก็น่าจะโถมเฮานะครับบ่ซั่นก็แซ่เฮาเนาะ แล้วเป็นหยังเฮาคือบ่ใส่เกราะล่ะ ถ้าว่าเพิ่นสิโถม เอ้า แม่นถืกอีหยังล่ะครับน่ะ อย่าว่าจุดน้อยๆนั่นเด้อ
โอ้ยเด็กเว้น
โอ้ย จุดซ้ำนั่นก็เอาเนาะมันเกือบบ่เห็นเลยเด้ครับถ้าบ่สังเกตเมื่อกี้ผมก็บ่ได้สังเกตเลยตอนบินต่ำนะครับเขาจังสังเกตเห็นอืมเกมคุณภาพครับเล็กๆน้อยๆบ่ปล่อยผ่านเลยคุณภาพแต่แนวจังซี่ล่ะ <laughs> ตอนจับคู่บ่คุณภาพเลยขอโทษหมู่หลายๆครับผมเกิดเหตุบ่คาดฝันเกมกำลังจะมั่นกำลังจะตึงนะครับจุดจุดจุดเลยบ่มีหยังจะเว้าเลยครับผมย้อนจุดน้อยๆจุดเดียวครับไปครับเก็บวิญญาณซอยหมู่เฮาต่อเนาะถ้าเพิ่นตั้งป้อมแล้วก็น่าจะเบิดสิทธิ์แล้วครับผมหมู่เฮาก็ได้แพ้ย้อนผมครับผมเกมนี้บินพลาดเนาะแต่ก่อนเฮาก็บินติดดูอยู่ครับผมก็เลยระวังเนาะแต่ช่วงหลังๆมาเฮาก็จะบินบ่ติดละเพราะว่าก่อนบินผมก็เช็คตลอดเนาะแต่อันนี้บ่เห็นอีหลีครับ เรียบร้อยครับผมเพิ่นตั้งป้อมละเฮ้ยแต่หมู่เฮาก็มีโอกาสสวนอยู่ได้ครับถ้ายัด ultimate เต็มๆติด critical พิคุก็มีโอกาสตายอยู่เนาะเพราะว่าผมก็สามารถซอยเพิ่ม power ได้ครับตอนที่เฮาจะกด skill ซอยหมู่นะครับเฮาต้องสังเกตตัวละครหมู่เฮาก่อนเนาะว่าหมู่เฮาจะเฮ็ดอีหยังครับบ่แม่นเฮากดไปท่าบางที่หมู่เฮาเพิ่มเลือดหรือว่าบินจังซี่ครับวิญญาณที่เฮาเก็บมามันจะเสียฟรีเนาะหมู่เฮาเล่น turn เบิ่นครับ turn นี้ก็น่าจะยัดนะเรียบร้อยครับกดเพิ่มซอยไป critical จักเม็ดบ่ พุ่นนะเพิ่นยิ้มเปื่อยไปถาละ sniper อืมเจ็บเติบอยู่นะถ้าได้ critical จะเม็ดนึงนี่ได้หมู่เก็บวิญญาณเลยล่ะครับต่อไปเพิ่นก็น่าจะเล่น turn เบิ่นคือกันครับมี ultimate พร้อมเกมนี้ก็มีโอกาสที่เฮาจะได้เปรียบนะครับเป็นช็อตที่พิกขุเพิ่นบินมาอยู่มอๆเนาะเพิ่นบินพลาดครับก็เลยเสียโอกาสตรงนั้นไปครับต่อมาก็เป็นผมครับที่บินพลาดเนาะไปบินต่ำจุดๆอีหยังก็บ่รู้ก็เลยเฮ็ดให้ทีมแพ้ครับไปเกมต่อไปเลยครับ จากที่เฮาไปโชว์เทปกับบอทมานะครับเกมนี้เฮาน่าจะได้ดิ้นอยู่ครับผมด้านนี้เสียเปรียบฝั่งนิดนึงนะครับจุดเกิดบ่ดีปานใดเนาะเกิดฝั่งซ้ายครับด้านนี้เฮาต้องระวังดีๆครับถ้า turn ฝั่งตรงข้ามเลี้ยงกันนี่อันตรายครับถ้าเพิ่นขุดพร้อมกันเนาะถ้าเพิ่นขุดต่อกันจังได๋เฮาก็บ่น่าจะรอดครับเพราะว่าอาวุธตัวหน้าเพิ่นก็ขุดดีมากเลยครับบูมแมลงหัวใจอันใหม่เนี่ยดีอยู่ครับผมเกมนี้ turn สลับกันไปสลับกันมาอยู่เนาะมี turn ขั้นกลางอยู่ turn บ่ได้ต่อกันการที่จะขุดเฮาตายเรื่อยก็เป็นไปได้ยากครับเพราะว่าหมู่เฮาก็สามารถซอยได้เนาะเฮาก็สามารถซอยหมู่เฮาได้ครับ turn แรกของแต่ละคนยิ่งหยอกกันไปหยอกกันมานะครับเบิกแล้ว damage ก็น่าจะบ่เกิงกันหลายเนาะอยู่ฝั่งทางซ้ายยามใดก็อดคิดบ่ได้นะครับว่าฝั่งทางขวาจะขุดเฮาเนาะก็ต้องเลี่ยง turn ไว้ก่อนครับถ้าใส่ turn เปลืองไปเลยเดี๋ยวเฮาจะถือขุดครับผม อืมยิงบ่ดีปานใดครับถูกเต็มโตโพดเฮาก็อยากได้มิมๆเนาะเพื่อจะให้เพิ่นหามุมเล่นยากครับถ้าเป็นแบบนี้เพิ่นก็สามารถค้านหามุมเล่นใหม่ได้ครับ โอ้โหเอาเลยบ่ มับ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 บ่ถึกนะครับแต่ก็ต้องเบิ่งว่าเพิ่นจะปรับองศาบ่อืมเพิ่นปรับองศาอีหลีครับผม turn ต่อไปหมู่เฮาต้องแซ่ตัวหลังนะครับบ่ซั้นเฮาไปเฝ้าพระอินทร์แน่นอนเอ้า ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องไปลุ้นตัวหลังแล้วครับว่าเพิ่นจะขุดเฮาตายบ่ เรียบร้อยครับผมมี item สีเขียวแบบนี้กำลังจะบอกว่าลมพัดมาฝั่งซ้ายก็มีโอกาสบ่ถึกเนาะลมสิพัดแฮงสิพัดซ้ามันได้ถ้ามี item สีเขียวนี่จังได๋ก็ถืกครับเกมนี้เฮาก็บ่ได้เล่นอีกแล้วยังดีอยู่ครับยังได้สร้าง damage ตัวหนาอยู่เนาะ <laughs> ไปครับผมเก็บวิญญาณด้านนี้ถ้าพื้นมันบ่ลึกตอนที่หมู่เฮาบินมาก็พอเข้าใจได้นะครับแต่ด้านนี้พื้นมันลึกครับผมบ่สามารถขุดตายได้ใน turn เดียวแน่นอนครับถ้าบ่ติดเสือดาวตีเร็วหรือว่าโจมตีต่อเนื่องเนาะบ่เป็นหยังครับก็ถือว่าหมู่เฮาตัดสินใจไปแล้วเนาะถ้าเมื่อกี้ถ้าผมบ่ตายผมก็สามารถบินมาขุดตัวหนาได้คือกันเนาะตาลือตกบ้านเกมนี้ขุดมันเลยครับเอ้าถือหมู่นำบ่น่ะถือหมู่สองเม็ดเนี่ยอืมคือบ่ถือหมู่เจ้าของเนี่ยวะเกมพลิกเลยเด้ดิ เอ้าตัวหนาบ่เล่นครับหลุดบ่หือหรือว่าเพิ่นต่อให้เพิ่นอาจจะต่อให้เฮาได้นี่โอ้เอาได้ลุ้นแล้วครับผมเกมนี้หมู่เฮาบ่ได้เอา skill ไก่ห้ามขุดมาหรือว่าลืมกดบ่เนี่ยก็ต้องมาลุ้นให้ตาลือนะครับว่าเพิ่นจะขุดหมู่เฮาตายบ่ มับมับมับโอ้มับมับมับ มับมับเรียบร้อยครับผมขุดเฉียบอีหลีต่อไปเฮาก็ไปตบบอสแล้วก็ไปเจอกันเกมต่อไปเลยครับ อือหือเวลสี่สิบเก้าจับคู่กับทะลุดวงเจ็ดนะครับกำลังจะย่องนะครับว่ามื้อนี้จับคู่ดีเนาะก็มีพี่น้องเฮาอยากเห็นนะครับที่เฮากดเจอกับคนที่ damage over over เนาะนี่ครับผมจะเอามาให้เบิ่งเลยนี่กูรู้ตีนักพร้อมมาเบิ่งกันครับว่าเม็ดละเท่าใด หมื่นหกครับผมนี่แหละครับผมสภาพผมก็จะบ่ต่างกับเอ่อหมู่เฮาเลยเนาะต่อไปก็เป็นคิวผมครับนี่แหละครับมันบ่มีหยังเลยครับเกมแบบนี้บ่ได้อีหยังครับเข้ามาเฮาก็ถูกยิงตายแบบนี้แหละครับถ้าจะได้ก็คือได้ความสะใจครับผม <laughs> สะใจอยู่เด้ครับเวลาถูกเขาตีแล้วเฮาตายใน turn เดียวนี่ damage มันโคตร over เลย เวอร์วังอลังการมากเลยครับถ้าผู้ใดมักผู้ใดแบบซาดิสซาดิสก็บอกผมได้ครับเดี๋ยวผมตัดมาให้เบิ่งดูๆถ้าเป็นตอนเฮาน้อยๆนะครับสมัยเด็กกี้หัวร้อนเนี่ยครับถ้าเจอแบบนี้บ่ได้ว่าหัวร้อนย้อนว่าเพิ่นตีเฮาเจ็บนะครับหัวร้อนย้อนเกมครับที่จับคู่แบบนี้เนาะไผล่ะจะไปชนะได้เจอแบบนี้มันต่างกันโพดแต่ตอนนี้เวลาเจอแบบนี้ก็บ่ได้หัวร้อนแล้วนะครับดูเป็นเรื่องตลกไปเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเฮาบ่ได้จริงจังคือจังเฮาตอนเฮาเด็กน้อยเนาะโอ้ยสมัยแต่กี้ตอนร้านเกมรุ่งเรืองนะครับการดวลกันในร้านเกมก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็จะสู้กันหนึ่งๆเนาะเกมที่เฮาจะดวลกันแต่กี้ก็เป็น พี บี ครับเด็กน้อยสมัยแต่กี้ก็เอิ้น พี บี พี บี เนาะถ้าซื้อเต็มมันก็พ่อยแบ่งการชนะกันก็เป็นการที่จริงจังมากเลยครับตอนนั้นถ้าแพ้ก็คือแบบถูกย้ำศักดิ์ศรีอะตีกันในร้านเกมก็มีครับแต่กี้ที่ตีกันก็บ่แม่นว่าเหตุผลว่าแพ้เด้ครับเด็กน้อยมันก็ยอมรับความพ่ายแพ้อยู่ที่มันตีกันก็เพราะว่าเหลือใจครับถ้าคนที่ชนะแล้วมันเยาะเย้ยครับผมล้อเฮาจังสันจังซี่ครับเด็กน้อยมันก็การตัดสินใจมันก็เร็วเนาะมันก็ใส่โดดแล้วเนาะมันคันแขว <laughs> <laughs> กลายเป็นเรื่องสมัยแต่กี้ครับบ่ใหม่คือใหม่เนาะเวลามองย้อนกลับไปมันก็ตลกเจ้าของครับเวลาเฮาเฮ็ดในสิ่งที่มันไร้สาระ <laughs> แล้วเฮาจริงจังนะเนาะถ้าสมัยแต่กี้การเล่นเกมผู้ใหญ่ก็มองเป็นเรื่องไร้สาระครับเสียดายนะครับที่เฮาเกิดเร็วโพดเนาะถ้าเกิดช้าหรือว่าเกิดในยุคนี้ในยุคที่ e-sport เปิดกว้างครับสามารถหารายได้ได้สร้างอาชีพให้เจ้าของได้เนาะซุมื้อนี้ผู้ใหญ่ก็เริ่มยอมรับนะครับถ้าผู้ใดสนใจในอาชีพนี้ก็จริงจังครับผมเฮ็ดให้เต็มที่เนาะฝอยจบเกมก็จบพอดีครับไปเกมต่อไปเลยครับ ครับผมจากเกมที่หมู่เฮาเวลสี่สิบเก้านะครับเรากดเจอทะลุล่วงเวลเจ็ดจากนั้นมาก็บ่มีอิหยังเลยครับก็ตามภาพเกมนั้นเลยครับเป็นคือกันเป๊ะๆเลยสรุปแล้วมื้อนี้เฮากดไปทั้งเบิดสิบเกมครับสี่เกมแรกของมื้อเฮาก็ชนะมาได้สามเกมเนาะหลังจากนั้นมาเฮาก็กดเจอแต่ top เซิร์ฟครับแล้วก็แพ้แล้วก็เฮาก็สลับไปเจอบอทเนาะแต้มมื้อนี้เฮาก็เริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับบวกเพิ่มมาสี่สิบสองแต้มเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง แต้มครับสิบเกมได้มาสี่สิบสองแต้มก็บ่ถือว่าแย่ปานใดครับที่มันบ่แย่ก็เพราะว่าเฮายังเจอบอทอยู่ครับถ้าบ่มีบอทเฮาก็น่าจะบูดเลยครับผมมื้อนี้ไปครับเขาจะไปแก้ตัวใหม่มื้อหน้าเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ